ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1749 พี่จะพาคุณไปแก้แค้น ยิ่งมองเด็กผู้หญิงความโกรธในใจของหลินหยุนก็ยิ่งเพิ่มขึ้น เพราะว่าเขาเหมือนว่าจะมองเห็นสิ่งที่ตัวเองเคยเป็นจากตัวของเด็กผู้หญิง สาเหตุที่เขากล้ากลืนฝืนทนต่อเซี่ยอยู่เวยมากปกป้องมากแม้ว่าเซี่ยอยู่เวยจะทำร้ายเขามากแค่ไหนก็ตามแต่ว่าเขาก็ยังจะเว้นชีวิตของเซี่ยอยู่เวยไว้ แค่สำนึกบุญคุณที่มีต่อตระกูลเซี่ยอย่างลึกซึ้ง เป็นภรรยาของตระกูลเซี่ยเป็นแม่ของเซี่ยอยู่เวยช่วยเขาออกมาจากสถานการณ์ที่ไร้ที่พึ่งพิง แม้ว่าเวลาที่อยู่ในตระกูลเซี่ยไม่สามารถถือว่าเป็นความสุขได้ แต่ว่าหลินหยุนกลับได้รับความอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวเองในตอนนั้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้ในวันนี้เหมือนกันแค่ไหน ถึงขั้นที่ว่าเด็กผู้หญิงคนนี้โชคดีกว่าเขาหน่อยเพราะว่าแม้ว่าจะยากลำบากมากแค่ไหนก็มีคุณย่าพึ่งพาอาศัยกับเธอเพื่อความอยู่รอด เขากลับไม่มี แต่ในเวลานี้คนที่พึ่งพาอาศัยเพื่อความอยู่รอดคนนี้กลับตายแล้ว เพราะว่าหลินหยุนถึงได้ตาย สูดลมหายใจเข้าลึกใบหน้าของหลินหยุนปกคลุมไปด้วยความเยือกเย็นมองไปยังเด็กผู้หญิงพร้อมพูดว่า อยากแก้แค้นไหม เด็กผู้หญิงคุกเข่าหน้าหลุมฝังศพย่าโดยไม่พูดอะไรเลยได้ฟังคำพูดของหลินหยุนมองไปยังหลินหยุนทันทีหลังจากนั้นพยักหน้าอย่างหนัก หลินหยุนยิ้มเล็กน้อยประคองเด็กผู้หญิงจากพื้นขึ้นมาจับมือน้อยๆของอีกฝ่ายพูดว่าไปพี่พาเธอไปแก้แค้น พูดจบลากเด็กผู้หญิงเดินออกจากลานบ้าน ไม่นานหลินหยุนก็พาเด็กผู้หญิงมาถึงคฤหาสน์ที่ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นของสำนักเที่ยวล่า ทั้งสองคนเพิ่งมาถึงหน้าประตูคนชุดดำกว่า 3-4 คนก็รีบพุ่งออกมาจากด้านในด้วยสีหน้าที่ระวังตัว ชายวัยกลางคนที่นำทีมมาคนนั้นก็คือก่อนหน้านี้เคยไปที่ลานบ้านมาก่อนมองไปยังหลินหยุนพูดตะโกนเสียงขรึมว่าไอ้หนุ่มแกมาทำอะไรอีก หลินหยุนพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่าคุณย่าของเธอ พวกแกเป็นคนฆ่าเหรอ ชายวัยกลางคนได้ยินเข้ารีบพูดทันทีว่าหญิงชราผู้นั้นตายแล้วหลินชางฉองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราเลย แกอยากหาเรื่องงั้นเหรอ สายตาของหลินหยุนเป็นประกายพวกแกไม่ได้เป็นคนฆ่า ชายวัยกลางคนพูดว่าไม่ใช่แน่นอนสำนักเที่ยวล่าของเราไม่ถึงกับแม้แต่ความรับผิดชอบตรงนี้ก็ไม่มี เรื่องนี้พวกเราไม่ได้ทำ แกอยากจะไปหาใครก็ไปหาคนนั้น ไม่ต้องมาหาพวกเรา หลินหยุนดึงมือของเด็กผู้หญิงเดินภายในคฤหาสน์คน 3-4 คนเห็นเช่นนี้ถอยหลังทันทีชายวัยกลางคนที่เป็นผู้นำกลุ่มคนนี้พูดข่มขู่ว่าหลินชางฉองแกอย่าสับสนไม่รู้อะไรดีอะไรชั่วนะสำนักเที่ยวล่าของเราไม่ใช่ที่ที่แกจะล่วงเกินได้ แกคิดว่าแกโจมตีผู้นำเนี่ยอยู่พ่ายแพ้แล้ว ก็จะมองสำนักเที่ยวล่าของเราราวกับไม่มีสาระได้งั้นเหรอหลินชางฉองรีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ พวกเราจะไม่ถือสาอะไรแกไม่เช่นนี้ แกจะต้องตายอย่าไร้ที่กลบวันนี้ หลินหยุนหัวเราะอย่างเยือกเย็นภายใต้การโบกมือคนกว่า 3-4 คนก็ลอยออกไปทันทีพร้อมเดินก้าวไปข้างในต่อเข้าไปข้างในคฤหาสน์แล้ว ชายวัยกลางคนที่นำกลุ่มมาคนนั้นลุกขึ้นพร้อมพูดตะโกนว่าหลินชางฉองแกตายแน่ แกคิดว่าแกโจมตีผู้นำเนี่ยอยู่พ่ายแพ้แล้ว ก็จะมองสำนักเที่ยวล่าของเราราวกับไม่มีสาระได้งั้นเหรอหลินชางฉองรีบไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้ พวกเราจะไม่ถือสาอะไรแกไม่เช่นนี้ แกจะต้องตายอย่าไร้ที่กลบวันนี้ พูดแล้วก็หยิบยันสื่อสารออกมาแล้วส่งข่าวบางอย่างออกไปอย่างต่อเนื่องแล้ว หลินหยุนเห็นแล้วกลับไม่ได้ห้ามปราม มองดูอีกฝ่ายพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า ในเมื่อพวกแกไม่ได้เป็นคนทำงั้นก็ออกไปหาฆาตกรมาให้ฉัน ฉันจะอยู่ที่นี่ให้เวลาของธูปหนึ่งดอกแก่พวกแก ถ้าหาก่อนธูปจะหมด ยังหาตัวฆาตกรไม่เจองั้นคนแซ่หลินก็ไม่เกรงใจอีกต่อไปแล้ว หลินหยุนพูดจบชายวัยกลางคนนั้นก็เอ่ยปากว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับสำนักเที่ยวล่าของเรามีสิทธิ์อะไรมาให้พรรคพวกของเราหาฆาตกร หลินหยุนพูดเสียงเห่อเพราะว่ากำหมัดของฉันใหญ่กว่าแก แกไม่มีทางเลือกอื่น ชายวัยกลางคนอุดปากทันทีแก หลินหยุนกวาดสายตามองอีกฝ่ายแล้วจดไว้ พวกแกมีเพียงเวลาที่ธูปหมดเท่านั้นไม่งั้น ฉันก็เท่ากับว่าพวกแกฆ่าคนแล้ว หลินหยุนพูดจบเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นจากเหนือนพาแล้ว ตามมาด้วยร่างเงาของชายชราคนหนึ่งก็หล่นลงสู่พื้น เห็นชายชราชายหนุ่มวัยกลางคน 3-4 คนรีบโค้งคำนับพร้อมพูดด้วยความเคารพว่าเข้าพบผู้อาวุโสฐาน ชายชราไม่ได้ตอบรับคำพูดสายตากลับตกไปอยู่บนตัวของหลินหยุนเลยมองสังเกตตั้งแต่หัวจรดเท้า เห็นอีกฝ่ายสายตาของหลินหยุนก็เปล่งประกายครู่หนึ่ง ผลฝึกตนแข็งแกร่งมาก อย่างน้อยก็แข็งแกร่งกว่าผู้นำชุดขาวคนนั้นก่อนหน้านี้มาก และบนตัวของคนคนนี้ ก็ไม่มีชี่ที่จะมอดดับแบบนั้น เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้มีตัวตนอยู่ในสำนักเที่ยวเล่าที่สูงมาก และก็พิสูจน์ได้ว่าผู้บำเพ็ญเซียนในเมืองแห่งโทษฐานกลับไม่ใช่ทั้งหมดที่เพราะว่าขาดหินทิพย์จึงปรากฏสถานการณ์ที่ผลฝึกตนตกต่ำ ส่วนคนคนนี้ถือว่ารักษาได้ดีมาก ตอนที่อีกฝ่ายมองหลินหยุนหลินหยุนก็มองเขาครู่หนึ่งชายชรายิ้มเล็กน้อยพร้อมพูดว่าสหายเผด็จการมากเลยจริงๆนะ ในเมืองแห่งโทษฐานยังไม่เคยมีใครกล้าทำตัวป่าเถื่อนที่สำนักเที่ยวล่าของเราเลย ยิ่งไปกว่านั้นก็ไม่มีใครกล้าข่มขู่สักนักเที่ยวล่าของฉัน หลินหยุนพูดด้วยเสียงเยือกเย็นว่าตอนนี้มีแล้ว ชายชราได้ยินสีหน้าก็เคร่งขรึมลงทันทีความคิดที่จะฆ่าคนก็ผุดขึ้นมาในแววตาในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นก็ตายซะเถอะ พูดจบลงมือเลย เงาร่างของเขาหายไปทันทีวินาทีถัดมาหลินหยุนและเด็กผู้หญิงถูกห่อหุ้มไว้ในหมอกขาวทั้งหมดแล้ว กฎเกณฑ์แห่งหมอกที่แข็งแกร่งมาก หลินหยุนยืนอยู่ที่เดิมกฎเกณฑ์แห่งไฟก็ปรากฏออกมา เปลวไฟแผดเผาออกมาเผาไม่กฎเกณฑ์หมอกเลยและในเวลานี้ปินน้ำแข็งแทงเข้ากระดูกสันหลังของหลินหยุน หลินหยุนจับมือของเด็กผู้หญิงลอยไปข้างหน้า ส่วนมืออีกข้างหนึ่งปรากฏกระบี่เฮ้าเทียนออกมาเพลงกระบี่พลังผกผันหันหลังกวาดออกไปอย่างอุกอาจ ชายชราคนนั้นก็ปรากฏกายขึ้นแล้ว มองไปยังหลินหยุนด้วยสีหน้าที่เตรียมพร้อม หลินหยุนพูดเหยอย่างเยือกเย็นไม่พูดพร่ำทำเพลงพลังแห่งกฎเกณฑ์ทั้งหมดปรากฏขึ้นทุบไปยังอีกฝ่ายเลย รับรู้ถึงความน่ากลัวของพลังแห่งกฎเกณฑ์ของหลินหยุนชายชราก็ไม่ได้ออมมือแต่อย่างใดเลยกวาดพลังแห่งกฎเกณฑ์ทั้งหมดออกมาโดยสิ้นเชิง ภายใต้การปะทะของพลังกฎเกณฑ์แม้ว่าพลังของหลินหยุนจะอ่อนกว่าอีกฝ่ายไม่น้อยแต่ว่ากลับเห็นได้ชัดว่ายิ่งใหญ่มากขึ้นแล้วก็อดทนมากขึ้นพลังการโจมตีก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแล้ว ทลายกฎเกณฑ์ทั้งหมดของชายชราเลย ชายชราพ่นเลือดสดออกมาอย่างเหลือเชื่อไม่รอให้เขาตอบสนองกลับมากระบี่เฮ้าเทียนของหลินหยุนสับลงไปอีกแล้ว ชายชราเห็นเช่นนี้พูดอุทานอย่างตกใจทันทีว่าสหายบำเพ็ญเซียนช้าก่อนฉันยอมแพ้แล้ว หลินหยุนกลับไม่สนใจว่าเขาจะเป็นหรือตายเลยชี้กระบี่ที่ทรงพลังสับลงไปเช่นเคยสับอีกฝ่ายจนบาดเจ็บสาหัสเลย ผลการฝึกตนของชายชราแข็งแกร่งพลังแห่งร่างกายก็ไม่อ่อนแอ และไม่ตาย แต่ว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว หลินหยุนกลับไม่ลงมือจัดการต่อไปมองไปยังชายชราที่บาดเจ็บสาหัสพูดว่าฉันจะทวนอีกรอบเจอฆาตกรก่อนที่ธูปจะหมดไม่เช่นนั้น ฉันจะทำลายสำนักเที่ยวล่าของแก เกี่ยวกับพละกำลังของสำนักเที่ยวล่าหลินหยุนรู้และเข้าใจทั้งหมดจากตัวของชายวัยกลางคนชุดขาวก่อนหน้านี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะไม่เกินการมีอยู่ของแดนสู่ธรรมะ แม้ว่าเป็นสู่ธรรมะชั้นสูงสุด หลินหยุนถามตัวเองภายใต้สถานการณ์ที่นำวิธีการของตัวเองออกมาหมด ก็มีพละกำลังในการต่อสู้ สรุปว่าแค้นนี้จะต้องแก้แค้น ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1750 ผู้ตักเตือน ชายชราคนนั้นหน้าซีดขาวมองไปยังชายวัยกลางคน 3-4 คนที่ถูกทำให้ตกใจจนหวาดกลัว 3-4 คนนี้รีบวับตัวออกไปจากคฤหาสน์เลยทันที ชายชรามองไปยังหลินหยุนอีกครั้งเผยสีหน้าที่ตื่นตระหนกออกมาจากในตา ก่อนหน้านี้เขาก็ทราบมาว่าหลินหยุนเคยลงมือในคฤหาสน์มาก่อนครั้งนี้ที่มาก็เพราะอยากจะเอาน้ำมันมาจากในกระเป๋าของหลินหยุน เดิมทีจากผลฝึกตนของเขาเขากลับไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดอะไรเลย แต่หลังจากที่ประมือกับหลินหยุนถึงได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่า ผู้บำเพ็ญเซียนที่เพิ่งมาในเมืองแห่งโทษฐานคนนี้มีความน่ากลัวมากแค่ไหน จากพละกำลังที่แข็งแกร่งที่หลินหยุนแสดงออกมา สำนักเที่ยวล่าอยากจะจัดการหลักก็เกรงว่าจะต้องรวบรวมพละกำลังครึ่งปีการมีอยู่ของท่านผู้นำก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้แน่นอน ต้องการผู้อาวุโส10ท่านของพวกเขาอย่างน้อยก็จะต้องออกมา5ท่านก็จะรับมือได้ ไม่เช่นนั้นไม่มีทางมั่นใจที่จะทำสำเร็จได้แน่นอน แต่อยากที่จะรวบรวมยอดฝีมือจำนวนมากภายในช่วงเวลาสั้นๆงั้นก็เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก ประเด็นสำคัญก็คือใช้พละกำลังที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้มาจัดการกับไอ้หมอนี้ที่เพิ่งเข้าเมืองมาใหม่งั้นสำหรับสำนักเที่ยวล่าได้ไม่คุ้มเสียแน่นอน หลินหยุนก็มองไปยังชายชราเช่นกันพูดด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่ายังมีเวลาอยู่บ้าง ฉันขอสอบถามคุณสักหน่อยตอบมาตรงๆชายชราได้ฟังอดไม่ได้ที่จะสูดลมหายใจเข้าลึกพูดว่าเพื่อนมีปัญหาอะไร พูดมาตรงๆเลยก็ได้ถ้าหากฉันรู้ ก็ตอบให้ได้ หลินหยุนพยักหน้าแล้วพูดถามว่าเดิมทีคุณเป็นผู้บำเพ็ญเซียนในเมืองแห่งโทษฐานนี้หรือว่าเป็นผู้บำเพ็ญเซียนที่มาจากด้านนอก ชายชราพูดว่าผู้บำเพ็ญเซียนที่มาจากข้างนอก หลินหยุนพูดถามต่อว่า ทำไมออกไปจากเมืองแห่งโทษฐานนี้ทำได้เพียงเดินผ่านหมอกนั้นเท่านั้นและไม่สามารถเดินผ่านทางกระแสน้ำวนของนอกเมืองตอนตะวันออกได้ ชายชราพูดว่าเพราะว่ากระแสน้ำวนนั้นลงมาเท่านั้นแต่ขึ้นไปไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้มีคนจำนวนมากที่ไม่เชื่อเคยเข้าไปลองแต่ว่าไม่มีข้อยกเว้นถูกกระแสน้ำวนรัดตายหมดแล้ว ฉันจำได้ว่าตอนนั้นมียอดฝีมือที่ไร้เทียมทานที่เหนือสู่ธรรมคนหนึ่ง เขาไม่อยากเดินออกจากหมอก ก็เดินออกจากกระแสน้ำวนก็ถูกรัดตายเลยล้มเหลวโดยสิ้นเชิง หลินหยุนสีหน้าเปลี่ยนไปพูดถามต่อว่าคุณรู้ไหมว่ามีคนออกจากเมืองแห่งโทษฐานนี้ได้สำเร็จ ชายชราพิจารณาครู่หนึ่งพูดว่าจากที่ฉันทราบมาไม่เคยมีใครมีชีวิตรอดออกไปจากเมืองแห่งโทษฐานนี้ได้ สีหน้าท่าทางของหลินหยุนจริงจังขึ้นมาไม่มีเลยสักคนเหรอ ชายชราพยักหน้าไม่มีเลยสักคน สีหน้าของหลินหยุนก็เคร่งขรึมแล้วหลังจากที่ลังเลตัดสินใจไม่ได้ครู่หนึ่งมองไปที่ชายชราพร้อมพูดถามอีกครั้งได้ยินมาว่าเมืองแห่งโทษฐานมี3สำนักใหญ่สำนักพญาทะเลคือเผ่าทะเลแม้แต่เผ่าทะเลก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ ชายชราพยักหน้าพูดว่า เผ่าทะเลของสำนักพญาทะเลนี้ล้วนแต่เป็นการมีอยู่ของการทำผิดโทษฐานร้ายแรงที่ข้างนอกถูกวังมังกรเรเทศมายังเมืองแห่งโทษฐานนี้แล้ว เกี่ยวกับเมืองแห่งโทษฐานมีตำนานอย่างหนึ่ง หลินหยุนได้ฟังรีบพูดถามทันทีว่าตำนานอะไร ชายชราสูดลมหายใจเข้าลึกพูดว่าว่ากันว่าในทะเลมีเมืองแห่งโทษฐาน3แห่ง เมืองแห่งโทษฐาน3แห่งนี้สร้างขึ้นมาโดยวังมังกร เป้าหมายอื่น ก็เพื่อที่จะขังและคุมขังเผ่าทะเลที่กระทำความผิดร้ายแรง แต่ว่าเป็นเมืองแห่งโทษฐานก็ไม่ได้ห้ามตระกูลเขาเข้า นานเข้าก็ก่อตัวเป็นพละกำลังบ้างแล้ว เพียงแต่ว่าก่อนเข้ามาไม่ได้รู้อะไรเลยว่านี่คือสถานที่ที่ไม่สามารถออกไปได้ สหายชางฉองฉันมีประโยคหนึ่ง ไม่รู้ว่าควรจะพูดดีหรือไม่ หลินหยุนพูดเสียงขรึมว่าพูดมา ชายชราพูดว่าสหายชางฉองในเมื่อมาถึงเมืองแห่งโทษฐานแล้ว จริงๆทุกคนล้วนแต่อยากออกมาเพียงแต่ว่าไม่มีใครออกไปได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้งั้นยังจะทำอย่างไรได้อีกล่ะ ไม่ว่ายังไงจะต้องมีชีวิตรอดต่อไป เพราะงั้นจริงๆแล้วสหายจะต้องพิจารณาในอนาคตข้างหน้าของตัวเองด้วยนะ เล่าลือกันว่า ถ้าหากว่าสามารถถึงเหนือกว่าแดนสู่ธรรมะได้จริงๆแล้วมีโอกาสเดินออกมาจากหมอกได้ เพียงแต่ว่าโอกาสยังคงมีน้อยเช่นเดิม แต่ยังคงมีโอกาส อีกอย่างยังมีข่าวลืออย่างหนึ่ง ก็คือในหมอกจริงๆแล้วมีความโชคดีที่น่าทึ่งนี้ เมื่อออกไปได้อย่างสำเร็จ ก็จะได้รับ ถึงตอนนั้นก็จะพุ่งทะยานสู่ฟ้าเมฆและลมกลายเป็นมังกรแล้ว และอยู่เป็นเวลานานก็ต้องอาศัยอำนาจเพียงด้านเดียว นี่เป็นปัญหาที่จริงมาก สำนักพญาทะเลเป็นเผ่าทะเลทั้งหมดสหายบำเพ็ญเซียนหลินหยุนไม่สามารถพึ่งพาได้แน่นอน นอกจากนี้แล้วก็เหลือแค่สำนักเที่ยวล่าของฉันแล้วก็สำนักเสินตาวที่อ่อนแอกว่าหน่อย ผลฝึกตนของสหายชางฉองแข็งแกร่งจริงๆจริงๆถ้าหากให้เวลาสหายนานกว่านี้หน่อยแม้ว่าสร้างพลังกำลังด้านเดียว ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าเมืองแห่งโทษฐานนี้ไม่ใหญ่พอ และก็มียอดฝีมือไม่มาก เพราะงั้นอยากจะสร้างพละกำลังด้านที่สี่งั้นก็เป็นไปไม่ได้เลย เพราะงั้นฉันอยากจะพูดแนะนำสหายหน่อยเข้าร่วมสำนักเที่ยวล่าของเราดีกว่าเมื่อสหายเข้าร่วมแล้วเราก็จะได้ปรับสมดุลกับสำนักพญาทะเลได้ดีมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้สำหรับพวกเราแล้วเป็นประโยชน์ทั้งหมด สหายในเมื่อมีความสุขทำไมถึงไม่ทำล่ะ หลินหยุนลังเลตัดสินใจไม่ได้อยู่ครู่หนึ่งพูดว่าเรื่องนี้ไว้คุยกันวันหลังตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องการคือฆ่าฆาตกรที่ฆ่าย่าของเด็กสาวคนนี้ ถ้าหากฆาตกรเป็นสำนักเที่ยวล่าของคุณงั้นอย่าว่าแต่เข้าร่วมสำนักคุณเลยฉันแซ่หลินจะเหยียบพวกคุณแบนแน่นอน ชายชราได้ฟังสายตาเปล่งแสงทันทีแต่ว่าสำหรับคำพูดของหลินหยุนกลับว่าไม่ได้หวาดกลัวอะไรมากมาย ถึงยังไงถ้าหากต้องต่อสู้กันจนตกตายไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายจริงๆสำนักเที่ยวล่ามีพละกำลังในการสับฆ่าหลินหยุนได้ เพียงแต่ว่าไม่ถึงสุดวิสัยทางที่ดีอย่าทำแบบนี้ก็พอแล้ว สูดลมหายใจเข้าลึกชายชรามองไปยังหลินหยุนพูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันจะส่งต่อคำสั่งอาวุโสทันที เมื่อเรื่องนี้เกิดจากการกระทำของสำนักเที่ยวล่าจริงๆไม่ว่าใครพวกเราก็จะส่งตัวให้สหายชางฉอง พูดแล้วในมือของชายชราก็เกิดประกายแสงสีขาวยิงลอยออกไปบนคฤหาสน์ เมื่อยิงแสงมาไม่นานนักบำเพ็ญเซียนจำนวนมากก็มาถึงในคฤหาสน์ทั้งหมดแล้ว ในนั้นมีผู้บำเพ็ญเซียนดลจิตปฐมมีแดนดั่งเทพ แล้วก็มีผู้บำเพ็ญเซียนแห่งแดนสู่ธรรมะก็คือเนี่ยอยู่ชายวัยกลางคนชุดขาวที่เคยประมือกับหลินหยุนมาก่อนหน้านี้ เห็นหลินหยุนพาเด็กผู้หญิงมาชายวัยกลางคนชุดขาวก็หดรูม่านตามองไปชายชราทันทีพูดว่าผู้อาวุโสเจียวเหอเรียกฉันและพวกมา มีเรื่องสำคัญอะไรเหรอ เจียวเหอพูดว่าเนี่ยอยู่ก่อนหน้านี้คุณกับสหายชางฉองนี้เคยเกิดเรื่องที่ไม่พอใจกันใช่ไหม เนี่ยอยู่กวาดสายตามองหลินหยุนแวบหนึ่งพยักหน้าแล้ว ไม่ใช่ว่าเกิดเรื่องที่ไม่พอใจขึ้นและได้รับความสูญเสียครั้งใหญ่แล้ว เพราะงั้นหลังที่หลินหยุนจากไปเขาก็จากไปทันที เจียวเหอพูดว่าคุณเคยแก้แค้นสหายบำเพ็ญเซียนชางฉองนี้อีกอย่างส่งคนสับฆ่าคุณย่าของเด็กสาวข้างๆคนนี้ เนี่ยอยู่ได้ฟังรีบพูดปฏิเสธทันทีว่าผู้อาวุโสเจียวเหอฉันเนี่ยอยู่จะทำเรื่องแบบนี้เหรอฉันก็แค่นำเรื่องนี้ไปบอกกับผู้อาวุโสชีเย่วหลังจากนั้นก็ไม่เคยถามอะไรอีกผู้อาวุโสชีเย่วก็ไม่ได้ให้คำตอบใดๆกับฉันเลย เจียวเหิดไม่ได้ที่เคร่งขรึมคำพูดนี้เป็นเรื่องจริง เนี่ยอยู่พูดว่าจริงแน่นอน เขาไม่ใช่คนโง่มองออกว่าที่หลินหยุนพาเด็กผู้หญิงมาเพื่อมาไถ่ถามเอาความผิด อีกอย่างเคยลงไม้ลงมือกับผู้อาวุโสเจียวเหอมาก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ